คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณหนูจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนที่ต้องเข้าไปลาดตระเวนในป่าแห่งหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เจอกับตาเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่ผ่านมาครับน่าสนใจมาก เรื่องเล่าจากตชด มาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่ห้ากับสายของคุณหนูกันเลยครับสวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับ
อ่าคุณหนูครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ประจวบครับพี่
อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์อากาศโดยรวมที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
อ่าบรรยากาศฝนตกดีมากเลยครับ
อือหือตอนนี้ก็ยังตกอยู่เหรอครับ
อ่าตอนตอนนี้หยุดแล้วครับพี่แต่อากาศก็เย็นๆครับผม
สบายสบายเนาะ
ครับ
เออแล้วคุณหนูกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ครับพี่
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
อ่าส่วนมากผมจะฟังย้อนหลังครับพี่
ส่วนมากจะเป็นย้อนย้อนหลังร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เอออยากฟังเรื่องนี้จังเลยอ่ะเรื่องเล่าจากตชดเรื่องนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ตรงใช่ไหมครับ
ประสบการณ์ตรงครับพี่
ย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นต้องเข้าไปลาดตระเวนซึ่งทางทีมงานบอกว่าอย่าเอ่ยชื่ออุทยานนะ
ครับพี่
เอาเป็นที่หนึ่งถ้าผมถามภาคนี่ได้ไหม
เอ่อผมไม่แน่ใจว่าประจวบเนี่ยเขาจะใช้คำว่าภาคอะไรบางที่ก็บอกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้อะไรเงี้ยพี่ผมก็เลยไม่แน่ใจ
อุ้ยเฉียงเหนือไม่ใช่แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นภาคตะวันตกภาคใกล้ๆไปทางใต้ทางนู้นน่ะมากกว่า
อ่านั่นแหละครับ อ่าอ่าเอาภาคเอาภาคใต้แล้วกันเนาะพี่เนาะ
เออ อ่าอ่าอ่าแต่ตีตีเป็นจริงๆแล้วมันน่าจะตกนะแต่ว่าตีเป็นใต้ไว้ก่อนเอาแบบเอาแบบเข้าใจง่ายๆเข้าใจง่ายๆโอเคโอเคเอาแค่นี้พอไม่ต้องระบุว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะ
อ่าตีเป็นใต้แล้วกัน ครับ ครับผม
มามาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องเล่าจากตชดไปเจออะไรมา
อ่าก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงาน The Ghost รวมถึงพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย ผมอะได้มาบรรจุที่จังหวัด อ่าจังหวัดประจวบแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับ
อ่าเมื่อหนึ่งสิงหาปีหกสอง
อืม วันเกิดผมเลยวันเกิดผมเลย
ในระหว่าง
อืม
เอาละครับ
ครับ
ในในระหว่างที่บรรจุเนี่ย พวกพี่ๆเนี่ยคือเขาจะจัดกำลังพลให้ลงกองร้อยแต่ละกองร้อยนะครับว่าได้ไปอยู่กองร้อยที่ไหนบ้าง
อืม
ส่วนผมก็ได้ไปอยู่กองร้อยแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบละกันนะพี่เนาะ
ครับ
ส่วนกองร้อยแห่งเนี้ยเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่หมวด มันจะมีหมวดที่หนึ่ง
อืม
หมวดที่สองหมวดที่สามและหมวดที่สี่
ครับ
ส่วนอีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นหมวดของมชสหรือที่เรียกว่าเป็นหมวดที่ใช้มวลชนสัมพันธ์กับชาวบ้าน
อืม ครับ
หรือออกงานในพื้นที่
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับ
แล้วทีเนี้ยในระหว่างที่เราอ่ะได้แบ่งแบ่งหมวดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือหมวดหนึ่งก็อาจจะได้ไปประจำอีกตำบลหนึ่ง
อืม
หมวดที่สองก็ได้ไปอีกตำบลหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่ละหมวดก็จะได้แต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านที่ต่างกันไป
อืม
ครับส่วนหมวดของผมนี่ก็คือได้ไปอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอ่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งหนึ่งแล้วกัน
อืม อืม
ถ้าพูดไปปุ๊บนี่คือรู้เลยอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดกับชายแดนก็คือสามารถเดินข้ามภูเขาไปก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือเมียนมานะพี่เนาะ
อือ ๆ ๆ
ส่วนหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีชนกลุ่มน้อยก็ก็คือพวกชนเผ่ากะเหรี่ยงอะไรครับ
อืม
พอเราไปประจำอยู่ที่เขาเรียกว่าฐานปฏิบัติการนะครับแห่งนี้เนี่ย
ครับ
แต่ละวันเนี่ยเขาก็จะแบ่งว่าภารกิจแต่ละวันเนี่ยอย่างสมมติจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
อืม
พอไปประจำปุ๊บพอถึงวันจันทร์ก็ตีห้าตีห้าก็ตื่นตื่นขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดกวาดใบไม้อาบน้ำทำกับข้าวแล้วก็นั่งกินข้าวกันอะไรทำนองเนี้ยพี่
อืม
วันอังคารก็จะออกแจกจ่ายยาสามัญประจำบ้านให้กับชาวบ้าน
อืม
แต่ละหลังไปในพื้นที่บริเวณที่รับผิดชอบ
ครับ อืม
ครับส่วนวันพุธก็ประชุมกับโรงเรียนหรือประชุมประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนวันพฤหัสศุกร์นี่ก็จะมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่ในแต่ละวันนั้นว่าจะได้รับภารกิจอะไร
ครับ
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าไม่มีอะไรก็เฝ้าอยู่ประจำฐานแล้วก็รอรับเรื่องราวที่ชาวบ้านเนี่ยแจ้งเข้ามาให้เรา
อืม ครับ
ครับผมแล้วก็ทุกๆปีหรือทุกๆเดือนเนี่ย
อืม
ก็จะมีภารกิจภารกิจหนึ่งที่จะต้องมาให้พวกผมเนี่ยหรือตชดเนี่ยลาดตระเวนร่วมกับหน่วยงานอื่น
ครับ
ก็จะลาดตระเวนร่วมกับหน่วยงานทหารตำรวจภูธร
อืม
ก็จะมีตชดแล้วก็จะมีอุทยานแล้วก็มีป่าไม้
ครับ
ก็คือห้าหน่วยงานนะครับเนาะ
อืม
ก็พอพอมีภารกิจที่เราต้องลาดตระเวนเนี่ยเพื่อไปดูอ่าเขาเรียกว่าหลักเขตแดนนะพี่เนาะ
ครับ
ว่าหลักเขตแดนเนี่ยของเราอ่ะได้ถูกเคลื่อนย้ายมาไหม
อืม
หรือว่ามีผู้บุกรุกหรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยบุกเข้ามาในแนวชายแดนของเราหรือเปล่า
ครับ
ครับเราก็จัดชุดกันไป ก็จัดชุดละสองสองนายเนาะ
อืม
ครับก็พอถึงวันเข้าไปก็จัดข้าวจัดของอะไรเรียบร้อยก่อนจะเข้าป่าเราก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งก็ช่วยกันแพ็คใส่เป้ไปนะครับ
อืม
ก็พอพอแพ็คใส่เป้เสร็จในระหว่างนั้นเราก็ลาดตระเวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ในระหว่างที่ลาดตระเวนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม อ่า อ่า
พอผ่านไปถึงสักตอนเย็น ก็เราก็หาที่พักกันนะพี่นะเพื่อที่จะพักแรมกันเพราะว่ามันต้องใช้เวลา
อ่า
ไปกลับก็คือสองคืน
อืม
ครับเราก็หาทำเลที่ตั้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแหละก็คือมีแหล่งน้ำมีต้นไม้ใหญ่มีโขดหินมีอะไรเหมาะกับกับที่พักแรมนะครับ
ครับ
เราเราจะไม่ทำห้างนะพี่เพราะว่าเรานอนแค่คืนเดียว
อืมอืม
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ ก็ พี่อุทยานเขาก็อาสาทำกับข้าวให้
อืม
แล้วให้พวกหน่วยงานอื่นๆ ไปจัดที่พักของตนเองให้เรียบร้อย
ครับ
แต่พวกพี่ๆอ่ะจะแนะนำว่าให้ไปผูกเปอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก
อืม
เพราะว่าก่อนเข้าป่าเนี่ยคือเราจะไม่พูดถึงสิ่งลี้ลับอยู่แล้วถูกไหมพี่
ครับ
ครับเราก็ตกลงกันข้างนอกก่อนว่า ก่อนเข้าป่าครับ ว่าเออแบบ เราจะไม่พูดถึงสิ่งลี้ลับนะเราจะไม่พูดถึงอาถรรพ์ป่านะหรือเราจะไม่พูดถึงสัตว์ที่มันแบบ
อืม
ดุร้ายอะไรเงี้ยพี่
อืม
พอในระหว่างจัดเตรียมอาหารเสร็จอะไรอาบน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็มานั่งกินกินข้าวกัน
ครับ
ก็กินข้าวกินอะไรเสร็จหมดแล้วแล้วทีนี้ก็ขึ้นไปพักแต่มันมีอยู่น้องใหม่คนหนึ่งที่เพิ่งบรรจุมา
อืม
แต่อยู่หน่วยงานของอุทยานนะฮะเขาเขาเพิ่งบรรจุมาใหม่ แล้วเขาเหมือนคล้ายๆแบบว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้อะไรเงี้ยพี่
อืม
แล้วเขาก็แบบท้าทายนะฮะว่าเออแบบถ้าช้างมีจริงก็มาเลยอะไรทำนองเนี้ย
ฮะท้าทายว่าถ้าช้างมีจริง
<laughs> ครับถ้าช้างมีจริงก็มาเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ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 
แล้วก็แล้วก็ในระหว่างนั้นพวกพี่ๆเขาก็ห้ามว่าเอ้ยอย่าพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
แล้วก็หลังจากนั้น เขาก็ยังผูกเปยังดื้อดึงผูกเปนอนอยู่ที่เดิมอยู่นะพี่ก็คือนอนข้างล่างไม่ไปนอนข้างบนต้นไม้
เออ
ครับแล้วก็ในระหว่างนั้นน่ะ
ครับ
กลางคืนน่ะก็คือเราอะจะสลับผลัดเวรกันเพื่ออ่า
อ่า
เขาเรียกว่าตรวจตานะพี่เนาะ
อ่าอ่า
คนละคนละหนึ่งชั่วโมงเพื่อแบบส่องไฟฉายลงไปดูข้างล่างว่ามีอะไรผิดปกติไหมในป่าแห่งนี้
อ่า อ่าอ่า
สักประมาณตีหนึ่งตีสองนะพี่
ครับ
ช้างอ่ะ ผ่านมาไอเปที่ที่น้องคนนั้นอ่ะนอน
มาจริง
แล้วก็ มาจริง
อ่า
แล้วก็เอางวงเนี่ยมาไกวเปด้วยพี่แกว่งไปแกว่งมาเลย
เฮ้ย อ่าอ่า
แต่โชคดีนะครับที่ช้างเขาไม่ทำร้ายหรือไม่ไม่อะไรของน้องคนนั้น
อ่า
แล้วหลังจากนั้นค่ำคืนนั้นก็ผ่านไปปกติ
อ่า
ตื่นเช้ามาพวกพี่ๆเขาก็บอกว่าน้อง ถ้ากลับมาครั้งหน้าเพราะมันต้องได้นอนอีกคืนหนึ่งใช่ไหมพี่
อืม อืมอืม
กลับมาครั้งหน้า ขอให้ไปนอนบนต้นไม้นะ
อ่า
ถ้ายังเคารพพี่เป็นพี่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าเขาก็ยังไม่กล้าเล่ากันนะพี่นะเพราะอยู่ในป่าอยู่
อ๋อคือยังไม่กล้าเล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยช้างมานะ
<laughs> ใช่พี่
อ่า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 
เพราะว่าอยู่ในป่าเขาจะไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้วหลังจากนั้นก็ ไปถึงหลักเขตแดนเก็บข้าวเก็บของกินข้าวอะไรปกติแหละ
อ่า
แล้วก็เดินลาดตระเวนไปถึงหลักเขตแดนทีเนี้ยขากลับมา
อ่า
ขากลับมานี่คือไม่ได้พักที่เดิมนะพี่
ครับ
ก็คือพักอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เขาก็เหมือนเดิมเลยก็สโลแกนเดิมก็มาถึงช่วงช่วงประมาณสักเย็นเย็น
อืม อืม
เขาก็ พักพักผ่อนกันแล้วก็แบบจัดข้าวจัดอาหารก็เหมือนเดิมที่อุทยานจะอาสาทำอาหารให้
อืม
ส่วนใครที่มีอาหารแห้งในเป้เนี่ยก็เอาออกมาวางกองไว้ทั้งหมดเลยเพราะมันเป็นคืนสุดท้ายที่จะต้องออกจากป่านี้ไปแล้ว
อืม อืม
ครับผมเขาก็ทำอาหารเสร็จอาบน้ำเสร็จอะไรก็กิน กินอาหารปกติเสร็จก็ขึ้นไปพักก็ขึ้นไปพักที่เดิมแต่ไอ้น้องคนเดิมน่ะ
อืม
ก็ยังจะดื้อดึงผูกเปอยู่ข้างล่างอยู่นะพี่
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็พูดคำเดิมอีกรอบหนึ่ง บอกว่าน้องถ้ายังเคารพพี่เป็นพี่อยู่อ่ะ
อืม
พี่ขอเถอะ เพราะพรุ่งนี้เราอ่ะจะต้องออกจากป่าแล้ว
ครับ
แค่คืนนี้คืนเดียวเขาก็บอกอ่ะอ่ะอ่ะยังไงก็ได้อะไรเงี้ยพี่
อ่า
เขาก็เลยขึ้นไปผูกเปข้างบน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนี้มั้งครับพี่
อืม
ก็คนที่ส่องไฟเข้าลาดตระเวนคนละชั่วโมงอะฮะเขาก็ส่องลงไปดู แล้วทีเนี้ย มันเห็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็นผู้หญิงแก่ๆผมยาวๆใส่เสื้อสีขาว
อืมอืม อืม ครับ
แต่กางเกงอ่ะเป็นกางเกงหม้อห้อมนะพี่
อ่า
กางเกงหม้อห้อมแล้วก็ถือตะเกียงมา
อ่า
เขาก็ส่องส่องเขาก็ไม่ได้สังเกตอะไรเขาก็เออ เขาก็คิดคิดถึงความจริงว่าเอ๊ะเวลานี้จะมีใครมาเดินป่านอกป่าก็เป็นป่าลึกอะไรเงี้ยพี่
อ่า
เพราะว่าบ้านคนมันก็ไม่มีไงเพราะมันอยู่ในเขตอุทยานแนวชายแดนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ย เขาเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรเนาะเขาก็โยนโยนไม้ขีดโยนไฟแช็กอะไรก็ตามเหมือนที่เราเห็นในหนังนั่นแหละแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรหรอก
อืม อ่า
ก็โยนไปเรื่อยๆ สักพัก เขาก็บอกว่าอ่า ก็คือ ผู้หญิงที่ถือตะเกียงคนเนี้ย
อ่า
เขาก็กวักมือเรียกนะพี่
อ่า
มือซ้ายถือตะเกียงแต่มือขวากวักมือเรียกลงมา
ครับ
ลงมานี่หน่อย
อืม
ลงมานี่หน่อยอะไรเงี้ยพี่สามครั้ง
อืม ครับ
ถ้าลักษณะคนทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าใช้น้ำเสียง เรียกเพื่อนหรือเรียกอะไรก็ตาม
อ่า
ก็คือเสียงก็จะต้องเหมือนแบบมีเหมือนไหวพริบหน่อยหรือว่าเรียกแบบกระฉับกระเฉงหน่อยถูกไหมพี่
อ่า อ่าใช่ถูกมันไม่จำเป็นต้องลากเสียงยาวๆให้มันดูแบบ
ใช่ ใช่
ให้มันดูผิดปกติอ่ะ
ใช่ ใช่พี่เหมือนผมเรียกพี่แจ็คอย่างเงี้ยอ่ะพี่แจ็คก็ตอบได้เลยอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่อันนี้คือมันเรียกแบบเนิบๆช้าๆยานๆเออมันก็ผิดปกติไงพี่
อ่า อ่า ครับ
แล้วทีเนี้ย ก็คือก็ยังไม่ได้คิดอะไร
อืม
พี่ที่โยนไฟแช็กลงไปให้อะ ก็คือเขาเขาก็บอกว่า ลองลองจุดให้ดูหน่อยได้ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าจุดให้อ่ะก็คือจะลงไปหาจะลงไปคุยด้วยอะไรทำนองเนี้ยพี่
อ่า อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าจะจุดทำไม
อ่า
เพราะว่าตะเกียงนี้ก็มีแสงไฟอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เหมือนเขารู้ทันนะ
อ่า อ่าฉลาดอีกเอ้า
<laughs> ฉลาดอีก
อ่ารู้มากด้วยเอา
แล้ว ใช่แล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเขาก็ลองสังเกตตรงบั้นท้ายอะพี่เพราะว่าเหมือนที่เราดูในหนังเนาะเวลาเราเห็นแบบลักษณะเนี้ยคนแบบเนี้ย
อ่า ครับ อืม
เอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย
อืม
ดูบั้นท้ายเอ๊ะทำไมแบบเหมือนคล้ายๆแบบมีหาง
อืม
เอ๊ะคล้ายๆเสือสมิงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็คิดกันไปอย่างนั้นแต่แต่ไม่ได้พูดออกมานะพี่
อืม ครับ
ก็คือมองตาก็รู้แล้วก็คือเคาะเคาะไฟแช็กดูนี่นี่นี่ก็คือเขาจะรู้กันเลยถ้าเคาะไฟแช็กคือเสือสมิงแน่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เคาะไฟแช็กคือหมายถึงว่าจุดไม่เป็น
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราโยนลงไปเนี่ยเสือมันมีเล็บใช่ไหมพี่
อ่าอ่า อ่า
มันจะจุดไม่ได้ไง
อ่าอ่า
เพราะมันไม่ใช่แบบเป็นมือเหมือนคนเรา
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ให้ให้ผีคนนั้นอะเรียกไปอย่างนั้นอะให้ผู้หญิงคนนั้นเรียกไปเรื่อยๆ
อืม
จนยันเช้าอะพี่
อืม
แล้วก็เก็บข้าวเก็บของฟ้าสางตีห้าหรือหกโมงเนี่ย เราก็ลงมา
ครับ
ลงมาทีเนี้ยเราก็ลองสำรวจบริเวณรอบๆที่ผู้หญิงคนนั้นอะยืน
อืม
ว่ามีอะไรผิดปกติไหมเขาเดินไปทางไหนอะไรยังไง
ครับ
แล้วทีเนี้ยหลังจากที่เราเดินตามไปอะพี่
อืม
มันเห็นเป็นรอยเลือด
ครับ
เหมือนคล้ายๆแบบเหมือนคล้ายๆแบบคนถูกมีดกรีดใหม่ๆหรือถูกยิงใหม่ๆแล้วก็เลือดจะไหลไปตามทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วไปสิ้นสุดที่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง
อืม
แต่แต่เราไม่เจอร่างอะไรนะพี่เห็นแค่เลือดแค่นั้นเอง
อ่า เออ
แปลกไหมครับมันคือเลือดอะไรทั้งทั้งที่เมื่อคืนก็ไม่ได้เกิดเหตุ
เออแปลกแปลก
ยิงหรืออะไรกัน นั่นแหละ
เออ
เออมันก็แปลกเหมือนกันพี่
คือถ้ามันมีการแบบรู้ว่าเอ้ยอันนั้นเป็นเสือสมิงแล้วข้างบนในบนห้างที่เราซุ่มอยู่แล้วเรายิงลงไปเนี่ยพอเข้าใจได้
ใช่พี่
เออเออ
แต่อันนี้ไม่ได้ยิงอะไรเลยแต่กลับมีเลือด
ครับครับ ครับ
เอ่อมันมันก็หาเหตุผลได้ยากเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่า
แล้วหลังจากนั้นก็เก็บข้าวเก็บของก็กินข้าวอะไรกันปกติแล้วก็ออกมากลับฐาน
ครับ
กลับฐานก็คือใครอยู่หน่วยงานไหนก็กลับไปต้นสังกัดของตัวเอง
อืม
เมื่อกลับไปต้นสังกัดของตัวเองเนี่ยแล้ววันนั้นอ่ะฝนตกพอดี
ครับ
ฝนตกพอดีผมก็อาบน้ำแต่งตัวก็มาถึงตอนตอนเย็นแล้วนะพี่
อืม
อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จหมดปุ๊บ ก็ก็เข้าห้องนอนแล้วทีเนี้ยฝนก็ตกแรงมากเลย
ครับ
ตกแรงเสียงจิ้งหรีดอะไรร้องผมก็หลับไปปกติ
อืม
ลักษณะของที่พักของตชดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเบิร์มนะพี่
ครับ
เหมือนคล้ายๆเป็นกระท่อมลักษณะเป็นกระท่อมเลย แล้วก็ประตูเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆจะครึ่งหน้าอกก็คือเราสามารถมองเห็นไปข้างนอกได้
อืม ครับ
ครับแล้วก็เขาจะให้เบิร์มละคนที่ผมผมพักอยู่นะ
อืม
แล้วทีเนี้ยในระหว่างเบิร์มที่ผมพักอยู่นั่นน่ะมันจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง
ครับ
ลักษณะเป็นคล้ายๆต้นไทรใหญ่ๆนะพี่
อืม
แล้วก็มีศาลอยู่อยู่ข้างหน้าต้นไทรต้นนั้น
ครับ
แล้วเบิร์มเนี้ยคือไม่มีใครใครกล้าพักเลยเพราะว่ามีคนเคยเจอสิ่งลี้ลับตรงนี้
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่กล้าพักกันอีกเลย
ครับ
แล้วหลังจากที่ผมนอนพักไปเรื่อยๆอ่ะ จากที่มีเสียงจิ้งหรีดปกตินะพี่แล้วอยู่ๆอ่ะประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองเนี่ยแหละผมก็ผมก็ปวดปัสสาวะนะพี่นะ
อืม อืม
ผมก็ลูดซิปออกจากเต็นท์มา แล้วทีเนี้ยเสียงจิ้งหรีดที่เราได้ยินครั้งแรกอ่ะมันเงียบไปหมดเลยพี่
อืม
มันเหมือนแบบได้ยินเสียงแม้กระทั่งลมหายใจตัวเองอ่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ย ก็ได้ยินจากเสียงจิ้งหรีดที่เงียบได้ยินเป็นเสียงหวีดร้องแทน
ครับ
ลากเสียงยาวเลยพี่
อืม
แล้วทีเนี้ยผมอะชอบดูรายการผีหรือชอบฟังเรื่องผีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เอ้เสียงนี้มันเสียงคล้ายๆเปรตนี่หว่าอะไรเงี้ยพี่เราก็คิดนะ
อืม
แล้วทีเนี้ยประตูเบิร์มอ่ะมันมันมันแค่ครึ่งตัวไง
อืม
ผมก็มองออกไปข้างนอก แล้วต้นไม้ต้นไม้ใหญ่อะไรอ่ะมันก็บังหมดเลยนะพี่เนาะ
ครับ
แต่ผมกลับเห็นขา สีดำๆใหญ่ๆ อยู่หน้าฐานของผม
อืม
แล้วทีเนี้ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วยพี่
เดิน
ใช่เดินเดินได้ด้วย
อ่า อ่า
ผมก็ว่าเอ๊ะผมตาฝาดหรือเปล่าผมก็พยายามมองใกล้ๆมันก็ไม่มีเงานะพี่เพราะว่าตรงตรงตรงนั้นอ่ะคือจะเป็นตรงกลางถนนเลยพี่
อืม ครับ
แต่แต่มีหลอดไฟ แล้วก็มีภูเขาลูกหนึ่งแล้วก็ต้นต้นไม้อ่ะจะอยู่ฝั่งที่เบิร์มที่ผมนอนเนี่ยทั้งหมดเลย
อ่า อ่าอ่า
แถวนั้นคือจะไม่มีต้นไม้เลยแต่กลับเห็นเป็นเงาเท้าคนเนี่ยเดินแต่เป็นเท้าใหญ่มากนะพี่
ครับ
เหมือนเป็นเท้ายักษ์อ่ะ
อืม
ก็คือ เต็มถนนเลยเดินคู่กันขยับขยับไป
ครับ
แล้วทีเนี้ยใจผมอะก็อยาก ค่อยๆมองขึ้นไปมองหน้า แต่ผมก็คิดว่าเอ๊ะคนโบราณเขาบอกว่าเวลาเจอเปรตหรือเจออะไรเงี้ยคือเราอะอย่าเห็นหน้าเขา
อืม
เพราะถ้าเห็นหน้าเขาเนี่ยเขาอะอาจจะมาทำร้ายเราได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยผมก็มองมองมองขึ้นไป ก็มองมองถึงแค่ขาแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่กล้ามองอีกแล้วเพราะผมกลัวนะพี่นะ
อืม อืม
ผมก็เลยเอ๊ะตัดสินใจจะออกไป จะออกไปปัสสาวะดีไหมน้อง
ครับ
ถ้าไม่ออกไปยังไงยังไงผม ผมก็คิดว่าเออยังไงก็ต้องลุกมาอยู่ดีอะพี่
อืม
มันมันมันยังแบบค้างคาใจอยู่
ครับ
ผมก็เลย เป็นไงเป็นการเปิดประตูออกมาสักพักเสียงจิ้งหรีดกลับมาร้องจี้จี้จี้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างพี่
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยกลับสู่ภาวะปกติ
อืม
ผมก็ปัสสาวะอะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็กลับมานอน แล้วก็ไม่มีอะไรจนยันเช้า
ครับ ครับ
ตื่นมาผมก็ถามเพื่อนเพราะมันมีเบิร์มเบิร์มพยาบาลนะพี่เนาะ
อ่า
อยู่ติดกับถนนตรงนั้นก็คืออยู่ตรงหน้าที่แบบ ร่างใหญ่ๆที่ผมเจอตรงนั้นเลย
ครับ
ห่างกันประมาณสามสิบเมตร
อืม
ผมก็ถามเพื่อนว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหม
อืม
เพื่อนก็บอกว่าได้ยินเสียงแต่ไม่กล้ามอง แล้วทีเนี้ยผมอ่ะ ก็เลยถามหัวหน้าฐานที่เขาอ่ะเคยเกษียณไปแล้วแต่เขาอยู่ตรงเนี้ยมานานแล้วแล้วเขาสนิทกับคนในพื้นที่นะพี่เนาะ
อืม ครับ ครับ
ผมก็ถามว่าพี่พี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมได้ยินเสียงแบบนี้ไหมได้เห็นแบบนี้ไหม
อ่า อ่า
แล้วพี่เขาก็บอกว่า อันนั้นแหละคือเปรต
อ่า
เอ้าพี่เคยเจอด้วยเหรอเขาก็บอกว่าเคยเจอ
อืม
เจอบ่อยด้วยเพราะว่าพี่นอนเบอร์พยาบาล
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็ถามว่าประวัติความเป็นมาของเปรตที่เจอเนี่ยคือยังไง
อืม
อ๋อก็คือว่าลูกผู้ใหญ่บ้านแห่งเนี้ย เขาอะเหมือนคล้ายแบบว่าติดยาติดเหล้าติดอะไรเงี้ยพี่เหมือนคล้ายแบบจะเป็นบ้าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วไปลักของวัดมา
อ่า
เมื่อไปลักของวัดมาเสร็จแล้วอ่ะก็คือเหมือนคล้ายแบบตายไปแล้วก็กลับกลายมาเป็นเปรต
ครับ
แล้วก็ฐานเนี้ยคือเหมือนเขาจะทำบุญทุกปีณตอนที่หัวหน้าเก่าที่เกษียณผมอะอยู่เขาจะทำทุกปีนะ
อืม ครับ
แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
อืมอืม
ครับเรื่องราวก็ประมาณเนี้ยที่ที่ผมเจอ
ครับ อืมเท่ากับว่าตอนที่เราไป ทำงานที่นั่นไปเข้าเวรที่นั่นแน่นอนสิ่งที่เราเข้าไปในป่าก็ต้องไปเจอสิ่งลี้ลับที่ชาวบ้านเขา หรือว่าคนอื่นๆที่เคยโทรมาเล่าให้พวกเราฟังคือเป็นลักษณะของน่าจะเป็นสมิง มาในรูปลักษณ์ของผู้หญิงแก่ผมยาว
ใช่ครับ ใช่พี่
เออนะครับแต่ที่สำคัญคือ มันได้รับบาดเจ็บมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเลือดนั้นเป็นเลือดอะไรก็ไม่รู้สมมุติว่าถ้าคืนคืนนั้นอะคืนที่สองคืนสุดท้ายก่อนที่จะออกจากป่าแล้ว คนเนี้ยเขายังดื้อผูกเปลนอนข้างล่าง จะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ถูกป่ะ
ใช่พี่
เออเพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกับ คนที่เดินมาแล้วมันถึงตัวได้เลยอ่ะ
ใช่พี่
เออนะครับดีนะที่ทางคนที่เขามีประสบการณ์เขาจะรู้ว่าเฮ้ย มันเริ่มแปลกๆแล้ว อืมพรุ่งนี้จะออกจากป่าแล้วว่าเชื่อพี่เถอะถ้าเคารพพี่นะฟังพี่เชื่อพี่
ใช่
ไปทำเนี่ยไปนอนบนนู้นอ่ะปลอดภัยกว่า ดียังฟัง
ใช่ครับ
เออดียังฟัง
<laughs> งานนี่แย่เลยนะพี่
อะไรนะ
งานนี่แย่เลยนะอาจจะไม่ไม่ได้มีชีวิตออกมาเลยก็ได้นะพี่
โอ้แย่ ใช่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 เพราะเรื่องในป่าครับมันคือถ้าเรามองข้ามเรื่องของสมิงสิ่งลี้ลับไป มันก็จะ มีสัตว์ป่าอื่นๆน่ะที่มันจะพร้อมที่จะเห็นเราเป็นอาหารอยู่แล้วอ่ะ ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เออเราเนี่ยคืออาหารชั้นดีนะของสัตว์ป่าที่มันเป็นแบบ สัตว์ใหญ่ๆหน่อยนะครับหรือไม่บางทีก็อ่านหวงอาณาเขต
ครับ
ทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยเราไปบุกรุกที่ของเขาอ่ะ
ใช่ครับ
เออนะครับส่วนเรื่องของตอนที่ไปอยู่ที่ที่ค่ายก็ไปเจอเป็นลักษณะคล้ายๆเปรตอ๋อมันมีเรื่องเล่ามันมีตำนานของเขา แสดงว่าคนอื่นๆก็ต้องเคยเจอดิ
ใช่ครับพี่ คนอื่นๆเคยเจอครับ
อ่าเจอเหมือนกันลักษณะเดียวกัน
แต่ ใช่ครับ
อืม
เจอเหมือนกันลักษณะเดียวกันแต่ไม่ได้เจอทุกคนนะพี่
ครับ
ครับ
อืมโอเคโอเค อ่ะได้ครับคุณหนูนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องเล่าจากตชดนะ
ครับพี่
ขอบคุณมากๆคุณหนูครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณหนู
ครับพี่
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว